นี่ตีมองเจ้าเบาดีกับข่อยเท่า
เอากะเบ้าดีสุดๆเลยล่ะมี
ข่อยฟังไปฟังมาเงียงหูซ้ายกับบ่ถนัดยิงหูขวากับบ่มั่นใจมันแม่นข้อห้ามไปต่อยตัวนี่แม่เฒ่า
มัน ขอห้ามบัดนี้เท่า
ข้อห้ามข้อห้ามข้อห้ามเนี่ย
เสว่าห้ามกะแมนแต่เป็นการขอร้อง ท่านจะอยากถูกต้องปองดองน้ำกันกับข่อยเนี่ยก็ให้เลิกซาเลิกไปวัดไปว่าเลิกตั้งแต่เมื่อนี้ ศีลหนาจังก็ไปทีเดียวก็ได้ตัว
เอาข่อยรับฟังไว้แต่เต้าก็ต้องฟังข่อยคือกันเด้อ
โอ้เจ้าสิมีนะเว้าเนาะจ๋าให้ข่อยฟังอยู่ว่าสันแหม
สิทธิประชาธิปไตยมีสิทธิโทกันเจ้าเสนอมากกว่าก็รับไว้แต่ก็เสนอกลับ
เอา เอากันมีสิทธิข่อยก็เปิดอากาศให้เจ้าแล้วเท่าเอา
โอกาสโอกาส
โอกาสก็โอกาสเนาะ
บัดนี้
โอ้ว่าจังซี่ละวัดติ
แม่นบัดนี้ล่ะต่อไปข่อยสิเดินเรื่องเดินเล่าเข้าหาเหตุหาผล
โอ้ต้องขึ้นเกินว่าวัดนี้ก่อน เอาว่าเท่า
ขันมาฟังตนข้าอาตมาสมบทบาทก่อนเด้อ หยิบมองขาดแก้มองยุ่มให้เป็นนาดอกเบิง ฟังหน้าฝนกับหน้าแรงสิชี้แจงความมี ฝ่ายหน้าดีกับหน้าลายสิใจกลอนไปทางหน้า อาตมา บุญมีแก้ว แนวพันยาว ผู้ตั้งเที่ยง เมาเรื่องบุญมาเปลืองให้ผัวหูห่างกัน ยินคำผัวก้าวต้านเบ้าตีพระตีหัวตีหอดจั่วหอดยาคู่โมพระทรงสินสอย เจตใจน้อยบัดฟังแล้ว มัดโนแล้ว บาดฟัง เล่า ชาติคนบูแต่ป่าเล่าเขาตั้งแต่ป่าออกบอกคนพ่อเรื่องดี พ่อเท่า ตีพระเด่นว่าดีตายแล้วปากกลมเข็ม เล็มกินแมงกินหนอนหมูที่เจาะของเน่า เศร้าเศร้าเด้อ เด้อเท่า อย่าไปจ้าโนเอื้อน กล่าว ศาสนาพุทธเจ้าผู้เพียรเฝ้านั้นแม่นไผ ขาดผัดนี้แล้วใส่บ่มีผู้สิทธิ์นำพา ชั่วช่างชี้ดีช่างพระ พวกหมู่เฮาจะไปยุ่งนะสักพระสงฆ์เพียงฟ้าปะหาส่งองค์คา สาเฮายังไพบานทุลีเท่าดอกฝุ่นฝอยสินเฮามีเพียงน้อยต้องคอยพลำอุปถัมภ์เพิ่นพาทำความดีบ่เดชนำทางชั่ว จงจำหัวจำเก้าเจียมศีรษะเจียมเกต แม่นเจ้าเทศจักแปดมือใดสิเท่าเพิ่นหนึ่งคำ ที่เจ้าบอกตอกย้ำให้คอยเลิกทำทาน ตลอดกาลโนจำศีลและอีกฟังธรรมด้วย นะบ่เอออวยได้แล้วแนวคน เฮ็ดมา โก จ้างให้ถอนค่อยบ่ถอนจ้าง ให้ฮือค่อยบ่เออสิถือมันกว่าแต่หลัง ไผสิมายับยั้งบ่ฟังส่วนสำนวนจากของนานาที่เขามี บัดเมื่อตายเป็นผีบ่หอนเอาไปนำใด บ่ว่าพระเรือไรทางเงินสาน บ้านโซ อีกงัวควายเข่าของตลอดกายรูปร่างก็วางทิ่มดอกปล่อยมัน มีความดีเท่านั้นที่สิต่อติดตามอีกกับความเร็วซ้ำเสจ้องดึงลงไต นะ บ่พอใจก็ตามเจ้าบ่เอาน้ำก็ตามผัวทางความชั่วคอยบ่เกี่ยว เท้า แสน ขอทำดีเพียงอย่างเดียว บ่ว่าแต่เจ้าสิหายหอดวอนวาย กาบ่ทน ฮอดฟอนบาย กาบ่ถอนเฒ่าแสนเอ้ย เฒ่าแสนเอ้ย โอ้ย เด้อ